สวัสดีครับพี่เอกครับวันนี้ขอบคุณที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเราที่ชีวศุข
ค่ะ
นะครับ ไม่ทราบว่าพี่เอ๋ก่อนหน้าจะเป็น ไม่สบายเนี่ยหรือป่วยเนี่ยก่อนหน้าจะมาที่ชีวศุขนี้เป็นอะไรมาก่อนครับ
คือปวดขานะคะปวดขาแบบ ปวดมากคือรักษาแบบแต่ถ้าพูดแล้วแบบ
<laughs>
คือ มันดีมาเจอตรงนี้แหละมันดี
อืม
จากที่ว่า ต้องผ่า คือคิดแล้วคงจะไม่ต้องผ่าแล้วนะทีเนี้ย
ครับ
อืม
เพราะว่ามันเจอมาตรงที่ที่ มันดีขึ้นแล้วอะจากที่ว่าเดินก็ปวด งอขาก็ไม่ได้คือทำอะไรไม่ได้เลย
เป็นมาหลายปีหรือยัง
ที่เป็นหนักๆเลยมากก็มันก็เป็นมานานแล้วนะคะ
เป็นมานานแล้ว
ค่ะเป็นมานานแล้วคือลูกเขาก็ หายาหาอะไรให้กินให้รักษามาตลอด
ครับ อ๋อ
ก็มันไม่ดี
ครับ
ฉีดยาก็ฉีดประจำค่ะที่หัวเข่า
จุดที่เป็นก็คือที่หัวเข่า ที่น่องที่หัวเข่านะด้านขวา
นี่ค่ะที่ขอโทษนะคะ
ครับที่เข่าด้านขวาครับ
นี่ค่ะตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยคือกินยาก็ไม่ดีคือลูกบอกว่าแม่ไปตรงนี้เถอะถ้ากินยาแม่ไม่ไปถ้าฉีดยาแม่ก็ไม่ไป
ครับ
ก็บอกเขาบอกไม่กินไม่ฉีดแม่ลองไปดู
ครับ
ก็เพิ่งก็มาก็น้องเขามาทำ มาตรวจมาอะไร
ครับ
ที่เขามาจับมาคำดู ก็เจ็บแต่หลังจากที่เขาทำให้แล้วน่ะทำไมแม่ยกขาได้ละดาวแม่งอขาได้
ครับ นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกก็เพิ่งมาครั้งแรกเลยค่ะ
ครับ
ครั้งแรกเลย
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าจากที่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ที่เราทำแบบนี้ก็ไม่ได้จะงอก็ไม่ได้ดาวแม่ทำได้แล้วนะแม่ทำได้แม่งอขาได้แม่เหยียดขาได้
อืม
แม่หายแล้วนะดาวก็พูดกับเขาแบบนี้ก็ดีใจค่ะที่ว่าไม่ต้องผ่า
ครับ ครับ
ดีใจมากๆเลยที่ไม่ต้องผ่าค่ะ
เอาหมอหน้าครับเป็นผู้ที่ดูแลเท่าที่ตรวจดูแล้วเป็นยังไงบ้างและรักษายังไงบ้างครับ
ก็จากตรวจร่างกายดูแล้วเนาะของพี่เอนะคะมี
ครับ
เอ็นนะคะในเข่าเนี่ยค่ะมีการอักเสบเรื้อรังเนาะแล้วก็กล้ามเนื้อใต้เข่าเนี่ยที่มันเป็นกล้ามเนื้อในการกดล็อกเข่าเนี่ยค่ะมันรั้งอะค่ะมันเกร็งเยอะแล้วอะค่ะนานแล้วเนาะทีนี้คลายแค่2จุดนะคะใช้ตัวอัลตราซาวด์ combine นะคะประคบร้อนแล้วก็ติดกระตุ้นไฟฟ้ากล้ามเนื้อรอบเข่าค่ะแล้วก็ยืดแค่นี้เองคือถ้าเราคลายตรงจุดอาการปวดของเข่าเนี่ยก็จะดีขึ้นค่ะ
อืม อืม อืม
คือถ้าจากที่เราประเมินแล้วเนี่ยไม่ถึงต้องผ่าเนาะเพราะว่าถ้าผ่าอาจจะส่งผลให้กล้ามเนื้อหรือเอ็นรอบเข่าส่วนอื่นมีอาการบาดเจ็บได้ด้วยถ้าสมมติว่าลูกค้าหรือว่าคนไข้ไม่ดูแลตัวเองหลังผ่าตัดแบบนี้ค่ะเนาะ
จากประสบการณ์ของพี่นาฏที่ดูแลด้านทางกายภาพเนี่ยจากอาการปวดของคุณพี่ตัวนี้
ค่ะ
การรักษาดูแลตรงนี้น่าจะสักกี่ครั้งโดยประมาณการที่จะทำให้หา
หายการปวดเนาะหายเลยเนี่ยหนูจะประเมินประมาณ6
ยเลยนะ
ถึง 10 ครั้งนะคะแต่ว่าถ้าอาการปวด
ครับ
หายแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนคือ
ต้องมายืด
ออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อรอบๆเข่าแข็งแรงอะค่ะ
เอาออกกำลัง ครับ
ค่ะก็คือเราอาจจะน้ำหนักตัวเยอะด้วยไม่ใช่ว่าให้คุณพี่เอเนี่ยไปลดน้ำหนักนะคะแต่ว่าให้กล้ามเนื้อรอบเข่าแข็งแรงเพื่อที่พยุงเข่าไว้เราจะได้ไม่มีอาการปวดขึ้นมาอีกเนาะประมาณนี้ค่ะ
ครับจากที่เราได้รับทราบจากผู้ที่เข้ารับรักษาแล้วก็ผู้ให้การรักษา กับผมเองก็ดีใจนะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นผลดีก็ดีใจครับแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราชาวชีวสุขเนี่ย ตามที่ได้ตั้งสโลแกนว่ารักษาด้วยใจ สุขใจด้วยกันนั่นหมายถึงว่าทุกคนที่รับทราบข่าวคุณลูกที่พาแม่มาคุณแม่เองที่เป็นผู้เจ็บเองเนี่ยก็จงจะดีใจพวกเราที่ดูแลคุณแม่ก็จะดีใจ เชื่อว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวสุขศูนย์กายภาพบำบัดครับ